เพราะการเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างน้อยๆหากรัฐบาลอยู่ครบเทอมการเลือกตั้งครั้งหน้าก็จะเกิดขึ้นในช่วงของปีพ.ศ. 2570 ถึง 71 นี่แหละพี่แม็กซ์พรรคอื่นไม่ต้องพูดถึง
ครับ
พรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยจะเป็นคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อมากที่สุด
เป็นมวยคู่เอกเลยแล้วกันนะ
ครับ ครับ
คือบางทีการเลือกตั้งอาจจะมาเร็วก่อนปี 70 ก็ได้นะพี่ซันอาจจะบริหารงานเป็น1 ปี 2 ปีอาจจะถึงเวลาต้อง
ครับ
แก้ปัญหาในทางการเมืองอะไรบางอย่างหรือเปล่าเพราะเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตอันใกล้มันจะมีมรสุมอะไรที่ถาโถมมาใส่รัฐบาลนะ
ซึ่งในทางการเมืองปัจจัยต่างๆมันยากเกินคาดเดาแต่สิ่งที่ไม่ยากเกินคาดเดาคือคู่นี้พี่แม็ก
ครับ
ไม่มีคู่อื่นและที่สำคัญฐานเสียงยังต้องแย่งชิงกันเอง
ครับ
ฐานเสียงของพรรคก้าวไกลคือคนรุ่นใหม่บวกกับภาคอีสานภาคเหนือรวมถึงหัวเมืองเช่นเดียวกันพรรคเพื่อไทยอยู่ในภาคอีสานภาคเหนือและกทมเดิมพันของพรรคเพื่อไทยต้องสู้กับพรรคก้าวไกลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หากพรรคเพื่อไทยทำไม่ได้อย่างที่หวัง การขับเคลื่อนประเทศไม่เป็นอย่างที่คาดคิดมีโอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะสูญพันธุ์ได้เช่นกัน
เดิมพันสูงสุดของเพื่อไทยไม่ใช่อยู่แค่วันนี้อยู่ที่อนาคตในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้านะ
นโยบายทุกนโยบายที่เสนอไปในช่วงของการเลือกตั้งเมื่อ 14 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยต้องทำ
ครับ
และต้องทำให้ได้ไม่เช่นนั้นพรรคเพื่อไทยอาจจะต้อง เสี่ยงในการเลือกตั้งครั้งหน้าพอสมควรพี่แม็ก
ครับดูเหมือนเพื่อไทยเองโดยเฉพาะแกนนำคนสำคัญก็รู้เงื่อนไขของตัวเองดีนะพี่ซัน
ครับ ครับ
สะท้อนผ่านบทบาทของคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่
ครับ
30 เครื่องร้อนจริงๆก็ที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็พบปะกับภาคส่วนต่างๆเพื่อเตรียมนโยบายต่างๆก็แนวทาง
ครับ ครับ
ประชานิยมโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมน่าจะได้เห็นนะ
ครับนโยบายระยะสั้นระยะกลางระยะยาวถูกคิดถูกวางเอาไว้หมดแล้วไม่แปลกฮะที่คุณเศรษฐาทวีสินจะบอกว่าประชุมครม.ครั้งแรกจะมีเรื่องของการลดค่าครองชีพให้เห็นลดค่าไฟลดค่าพลังงาน
ครับ ก็รวมถึง การพักหนี้เกษตรกรด้วยนะรวมถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมาตรการกระตุ้น
ครับ
การใช้จ่ายต่างๆอย่างเช่นไม่ต้องขอวีซ่านักท่องเที่ยวอะไรต่างๆเพื่อรองรับไตรมาส
ครับ ครับ
4 จะได้เติมเงินคนในประเทศด้วยนะ
ครับ ครับ ช่วงหลังๆเนี่ยคุณเศรษฐาไม่เคย พูดเรื่องการเมืองแล้วนะ
ครับ
โฟกัสไปเรื่องของนโยบายอย่างเดียวเศรษฐกิจจนการประชุมครม.ครั้งแรกเนี่ย
เศรษฐกิจอย่างเดียว
จะทำกันหมดเลยเหรอพี่แม็ก
ก็ค่าแรงเหมือนที่บอก600 บาท
ครับ
ได้ในปี 70
ไม่เก็บไว้ทำตอนกลางปีตอนปีหน้าเลยเหรอฮะ
ก็นั่นสิคือ
เครื่องร้อนเหลือเกิน
เพื่อไทยจะเอาแต่นโยบายตัวเองหรือเปล่าลืมไปหรือเปล่าว่าพลังประชารัฐก็มีบัตรลุงป้อม700อยู่นะเบี้ยผู้สูงอายุ
ครับ ครับ
80 ปีขึ้นไปได้ 5,000 นะโอ้โหเยอะอยู่นะรวมถึงนโยบายอื่นๆอีกแต่โฟกัสหลักๆก็อาจจะต้องเป็นของเพื่อไทยมาก่อนหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับค่าแรงอันนี้อาจจะต้องรอหน่อยนะมันจะเขาจะขึ้นเป็นขั้นบันไดไปจนถึงปี 60 ก็ตามสัญญา600
ครับ
บาท
แต่ว่าก่อนจะไปถึง600 บาทในปี 70 ปี 67 เนี่ยพี่ซัน
ครับ
ขึ้นสักเท่าไหร่ก่อนดี
แล้วแต่กระทรวงแรงงานไม่ได้อยู่ที่พรรคเพื่อไทยนะอยู่ที่พรรคภูมิใจไทยนะพี่แม็ก
ครับเนี่ยแล้วปัญหาเกษตรกร
ครับ
เห็นว่ากระทรวงไม่ได้อยู่กับเพื่อไทยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้อยู่กระทรวงก็ไม่ได้อยู่กับพรรคเพื่อไทยปัญหาหนี้เกษตรกรปัญหาเรื่องที่ดิน
ครับ
ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเกษตรกรถึงแม้นะพรรคเพื่อไทยจะบอกว่าขับเคลื่อนงานในนามรัฐบาลก็ต้องยึดนโยบายของพรรคเพื่อไทยเป็นหลักแต่พี่แม็กสั่งการไปรัฐมนตรีว่าการเนี่ยไม่ได้อยู่ในเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้เป็นคนของเพื่อไทยเนี่ย
ครับ จะคุมได้ทั้งหมดไหม
จะสั่งการได้อย่าง smooth ราบรื่นไหมเพราะอย่าลืมว่าเขาก็ต้องสร้างผลงานของเขานะพี่แม็ก
ใช่ ใช่ตรงนี้เลยเป็นโจทย์ท้าทายของเพื่อไทยว่าบริบทวันนี้อาจจะไม่เหมือนกับวันก่อนๆที่เคยเป็นรัฐบาล
ครับ ครับ
ตัวเองมีเสถียรภาพเต็มที่
ครับ
ก็น่าสนใจว่าจะเป็นยังไงอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจพี่ซัน
ครับ
ความขัดแย้งของกลุ่มการเมืองผมว่ามันเริ่มต้นมาแล้วนะตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาสภาล่มสสก้าวไกลเสนอให้นับองค์ประชุมสุดท้ายก็
ครับ
ไม่ ครบองค์ประชุมจนล่มไปในที่สุด
ไม่เข้าองค์ประชุม ใช่
มันก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยความขัดแย้งทั้งในและนอกสภามันอาจจะค่อยๆปะทุขึ้นปะทุขึ้นนะ
ครับคุณชวนหลีกภัยอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรเคยบอกไว้ว่าปัญหาองค์ประชุมล่มอาจจะหมดไป
ครับ
เพราะคนที่เสนอนับองค์ประชุมบ่อยอยู่พรรคเพื่อไทยแต่กลับกันพี่แม็ก
อ่า อ่า
ประชุมไม่กี่ครั้งนะฮะรัฐบาลยังตั้งไม่เสร็จล่มแล้ว
เออ ครั้งแรกแล้วล้มแล้วประเดิมครั้งแรกมาแล้ว
ล่มแล้ว มันเป็นการปะทะกันระหว่าง ขุนพลพรรคก้าวไกลกับขุนพลพรรคเพื่อไทย
อืม
มันสวิตช์ขั้วมันสวิตช์ฝั่งกันเพื่อไทยกับก้าวไกลต้องรบกันเอง
ครับ ก็สภาล่มมีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งที่สองนะแล้วก็อาจจะมีครั้งต่อไปอีกนะ
สถิติอาจจะโดนทำลายพี่แม็ก
<laughs> ก็เป็นหน้าที่ของสสทุกพรรคนะที่จะต้องรักษาองค์ประชุม
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้เรามาดูนโยบายที่อาจจะเห็นรายละเอียดมากขึ้น
ครับ
ทำทันทีก็น่าจะเห็นเป็นดิจิทัลวอลเล็ตนะพี่ซันแจก 10,000 บาทผมว่า
ครับ
คนไทยตั้งตารอนะเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะได้
เมื่อไหร่จะได้
อ่า
แต่ก่อนจะได้เนี่ยต้องถามกันก่อนว่าจะทำอย่างไรถึงจะได้ มันมีขั้นตอนมันมีกระบวนการและวิธีการพี่แม็ก
อ่า อืม
เงินในกระเป๋าเราเนี่ยเงินในกระเป๋าคลังเนี่ย
ครับ
มันไม่พอ
ต้องกู้มาหรือเปล่า
แล้ว จะทำยังไง ที่พรรคเพื่อไทยเคยปรามาสพลเอกประยุทธ์ตั้งสมญานามว่านักกู้แห่งลุ่มน้ำยมเนี่ยต่อไปเนี่ย
ลุ่มน้ำเจ้าพระยา
ลุ่มน้ำเจ้าพระยาเนี่ยต่อไปเนี่ยมันจะเข้าตัว
ก็เพราะว่านโยบายหลายๆอย่างไม่เฉพาะของเพื่อไทยของพรรคร่วมเองก็ตามต้องใช้งบประมาณเยอะมาก
ครับ ดิจิตอลวอลเล็ตอย่างน้อยๆนะฮะ500,000 ล้านบาทพี่แม็ก
ครับก็ทยอยจ่ายเป็น3งวดได้ไหม 10,000 บาทซอยเป็น3งวดจ่ายได้ไหม
3 งวด4 งวด 2,500 2,500 2,500 2,500 ได้ไหมแต่ไม่ได้พี่แม็กไม่ได้พรรคเพื่อไทยเคยบอกไว้แล้วว่า
ได้ไหม คนไทยยอมไหม ก้อนเดียวไปเลย
ก้อนเดียวไปเลยและ1ครอบครัวถ้ามี5คนเนี่ยมัน50,000นะ จะมาซอยไม่ได้นะ ครับ
ก็นอกนั้นก็ต้องใช้งบประมาณทั้งสิ้นพี่ซัน
ครับ
ค่าแรงขั้นต่ำเงินเดือนคนที่จบปริญญาตรี
ครับ ครับ
25,000 โอ้นักศึกษาก็ตั้งตารอกันเลยนะ
ครับ
ของเรานี่มันผ่านมานานแล้ว ก็ไม่ต้องไปหวังไม่ต้องไปหวังแต่ไอ้ที่คนหนุ่มสาวยังหวังอยู่เนี่ยเกณฑ์ทหารโดยสมัครใจ
ครับ ครับ ครับ
ก็น่าสนใจว่าแนวทางของเพื่อไทยมันจะสอดคล้องหรือว่าแตกต่างอะไรกับก้าวไกลหรือเปล่า
บิ๊กทินคุณสุทินคลังแสงก็ต้องตอบโจทย์นโยบายที่พรรคเพื่อไทยเคยบอกเอาไว้ด้วยไม่เช่นนั้นพี่แม็กนักรบโซเชียล ของด้อมส้มเนี่ยก็จะรีวิวให้ดูว่าพรรคเพื่อไทยเคยเสนออะไรเกี่ยวกับนโยบายเกณฑ์ทหาร
ครับ digital footprint มีเต็มไปหมดนะพี่ซันเนี่ย
ครับ
อย่างคุณหมอชลน่านศรีแก้วนี่โชคดีนะที่ยังไม่ได้ไปตกปากรับคำว่าจะไม่เป็นรัฐมนตรีนะแค่จะลาออกจากหัวหน้าพรรคนี่ก็โอ้โหเหนื่อยแล้วนะ
ครับ ครับ ครับหัวหน้าพรรคกับรัฐมนตรีตำแหน่งที่ถึงแม้ จะต้องเลือกไม่มีใครตอบพี่แม็ก
ครับไม่มีใครเรียกหัวหน้าพรรคแน่นอน
ว่า <laughs> ไม่มีใครตอบรับหัวหน้าพรรคถ้ามีรัฐมนตรีรออยู่อันนี้ไม่ได้หมายถึงหมอชลน่านนะหมายถึงนักการเมืองทุกคน
ถ้ามีช้อยเขาเลือกรัฐมนตรีอยู่แล้วอีกเรื่องที่สำคัญพี่ซันผมว่าเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
ถ้ามีช้อย ครับ ครับ
ก็มีแนวโน้มสูงนะถ้าประชุมครม.นัดแรก
ครับ ครับผม
ของรัฐบาลเพื่อไทยก็น่าจะ ปลดล็อกเรื่องให้มีการ
ทำประชามติ
ตั้งสสรแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับแต่ก็คงไว้ในหมวด1หมวด2ไม่แตะ
ครับ แต่ก้าวไกลไม่ยอมนะ มันจะมีเงื่อนไขคงหมวด1หมวด2ไม่ได้พรรคก้าวไกลธงชัดเจนว่าถ้าแก้แล้วต้องแก้ทั้งฉบับ
เอาแต่ก้าวไกลไม่ได้มีส่วนเป็นรัฐบาลนะ ก็ต้องเอาฉบับเอาร่างของ
มันจึงไม่แปลกที่แม็กที่พรรคก้าวไกลพยายามชิงเกมชิงเงื่อนไขทางเวลาเดินเกมก่อนเดินเกมเร็วเสนอ
ที่รัฐบาลตั้งไข่หรือเปล่า
ร่างของก้าวไกลเสนอร่างที่ประชาชนมาลงชื่อด้วยกันเข้าสู่การพิจารณา
ครับ น่าสนใจว่าโจทย์ใหญ่ในการแก้รัฐธรรมนูญจะอยู่ที่การปรับปรุงกลไกทางการเมืองให้มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นหรือไม่
ครับ ครับ
สวจะยึดโยงกับประชาชนมากขึ้นหรือไม่อย่างไรอำนาจขอบข่ายมากขึ้นแค่ไหนอย่างไรด้วยนะรวมถึงองค์กรอิสระ
ครับ ครับ ครับ
ก็น่าสนใจว่า แก้รัฐธรรมนูญตั้งสสรจะเป็นยังไง
เอางี้ก่ อน ตั้งสสรเนี่ย จะเป็นการเลือก ตัวแทนกลุ่มอาชีพเข้ามาหรือจะเป็นการเลือกตั้งเข้ามา
ครับ ก็น่าสนใจแล้วก็ต้องดูรายละเอียดดีๆซึ่งผมว่าเพื่อไทยกำลังคิดรายละเอียดอยู่เหมือนกันนะ
ครับถ้าเลือกตั้งเมื่อไหร่ล่ะพี่แม็ก ตัวแทนจากพรรคก้าวไกลด้อมส้มมาเต็มสสรแน่นอน
ครับ ครับคือตรงนี้ก็เป็นความท้าทายของพรรคเพื่อไทยพี่สันในการที่จะผลักดันนโยบายแล้วก็โชว์ฝีมือผ่านการบริหารของคุณเศรษฐาก็มันเป็นปัจจัยภายนอกนะตรงนี้แต่ปัจจัยภายในเพื่อไทยเองก็น่าสนใจพี่สันว่าต่อจากนี้จะเอายังไงหัวหน้าพรรคจะเป็นผู้หญิงคนนี้หรือไม่
ครับ ครับ ครับ
หลายคนก็เชียร์นะ
ผู้หญิงคนนี้ก่อนหน้านี้คุณทักษิณชินวัตรโฟนอินเข้ามาในพรรคก่อนตั้งรัฐบาลบอกว่าผู้หญิงคนนี้จะดูแลพรรคส่วนคุณเศรษฐาจะอยู่ทำเนียบชัดเจน
ครับ ครับ
ชัดเจนพี่แม็กอยู่ที่ว่าคุณแพทองธารชินวัตรจะก้าวเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคด้วยตัวเองหรือไม่แต่ก็มีกระแสว่าเป็น คนรู้ใจของคุณเศรษฐานี่แหละที่อาจจะเป็นตัวเต็ง
เพราะ ว่าคุณเศรษฐาก็ให้สัมภาษณ์ถึงสเปคหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่แล้วว่า
ครับ ครับ
ต้องเชี่ยวชาญทุกอย่างเลยนะการเมืองเศรษฐกิจโอ้โห แล้วใครจะครบเครื่องขนาดนั้น
ครับในพรรคมีการพูดถึงชื่อของคุณกิตติรัตน์
ใช่ไหม
ณ ระนองมีการพูดถึงชื่อของคุณ
นพดลปัทมะ
นพดลปัทมะ
ก็น่าสนใจ
ซึ่ง
แต่ถ้าเป็นคุณอุ๊งอิ๊งจริงๆผมว่าไม่มีใครในเพื่อไทยปฏิเสธคนนี้นะ
ไม่เป็นก็เหมือนเป็นตอนนี้พี่แม็ก หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยมีบทบาทไม่ต่างไปจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเพียงแต่อำนาจในการเซ็นเอกสารอำนาจในการบริหารจัดการเรื่องอื่นเนี่ยมันอยู่ที่หัวหน้าพรรค
ครับ หัวหน้าพรรคคนใหม่ผมว่ามีบทบาทสำคัญนะในการที่จะสยบแรงกระเพื่อมต่างๆจากความไม่พอใจเรื่องโควต้ารัฐมนตรีของสสในเพื่อไทยก็เหอะผมว่าถ้าเป็นคนนี้ทุกอย่างจะนิ่งสงบเพราะว่าโจทย์ใหญ่สำคัญของเพื่อไทยจริงๆพี่ซัน
ครับ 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 ครับ
อย่างที่บอกไม่ใช่อยู่แค่วันนี้นะจริงๆอ่ะอยู่เพื่อวันนี้แล้วก็ต้องต่อยอดถึงอนาคตด้วยดังนั้นเนี่ยผลงานฝีมือการบริหารรวมถึงการบริหารจัดการองคาพยพในเพื่อไทยมันมีส่วนสำคัญทั้งสิ้นเพราะว่า
ครับ ครับ
ก้าวไกลเขารับดาบรออยู่ต้องสู้กันในยกต่อไป
ดาบเลยเหรอมีดพอไหม
มีดาบ บางคนทั้งดาบทั้งมีดทั้งปืนทุกอย่าง